สวัสดีครับ ถ้าท่านใดสนใจนกหลิ่วตัน นะครับ อันนี้พ่อแม่ลูกนะครับ ในนี้มีอยู่4ตัวนะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับ นี่ครับหลิ่วตันปะแป้งนะครับ ที่นั่นก็ ลูกๆทั้งหมดเลยครับ อันนี้เหมามานะครับ หลิ่วตันทั้งหมดนะครับ มีทั้งตัวผู้ตัวเมียเหมามา10ตัวนะครับ สนใจก็ทักมานะครับ เรา ขายกันราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ อันนี้ครับ4ตัวพ่อแม่ลูก ถ้าท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ เราขายกันไม่แพง พะเนียดเราก็มีนะครับพะเนียดเป็นพะเนียด มือสองแต่ว่าใช้งาน 4-5 ครั้งเอง ครับ งานสวยนะครับ2ชาน งานดีนะครับพเนียด สนใจก็ทักมานะครับพเนียดนี้เรา จะขายแค่1,000นะครับ แต่ขอมารับที่บ้านนะครับ ผมจะไม่ส่ง เพราะว่าพเนียดมันจะส่งลำบาก อันนี้ก็มีนะครับ กระหัง อันนี้ก็ ขายกันไม่แพงนะครับ ส่วนไม้เศร้าก็มีนะครับ ไม้เศร้าก็ ยาว5เมตร ราคาก็ไม่ค่อยแพงนะครับ
ซีอิ๊วเค็มตารสซีอิ๊วเค็มตา
สนใจก็ทักมานะครับ
เต้าเจี้ยวเค็มเต้าเจี้ยวสามรส
ลูกหลิ่วตันก็มีหลายตัวนะครับ
น้ำมันหอยจากแม่ครัวซอสภูเขาทองน้ำจิ้มไก่ซอสพริกมาแล้วครับ
ชุดนี้ตันนะครับ